สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ธรรมดา แจกรางวัล สี่สิบเจ็ด ล้าน ใจป้ำ พิมรี่พาย แจกรางวัลให้ลูกค้าเกือบ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ย้ำทำถูกต้องตามกฎหมาย สร้างความฮือฮาไม่น้อยสำหรับแม่ค้าออนไลน์ พิมรี่พาย ครั้งนี้เธอได้จัดหนักจัดเต็ม ทุ่มเงิน สี่สิบหกจุดเก้า ล้านบาท ยี่สิบสาม เมษายน หกห้า จัดไลฟ์สดประกาศแจกรางวัล และบอกวิธีร่วมสนุกแคมเปญ พิมรี่พาย ลดแลกแจกเพื่อนกระจาย โดยพิมรี่พายลงทุนแจกของรางวัลจำนวนมาก เช่น รางวัลใหญ่ที่สุดคือ คอนโด หนึ่ง ห้อง รถยนต์ สิบ คัน ไอโฟน หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่อง รถจักรยานยนต์ สามร้อย คัน ทองคำ หนึ่งพันหกร้อย วง รวมมูลค่าเกือบ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท พิมรี่พายย้ำชัดว่าการแจกของรางวัลทั้งหมดได้ขออนุญาตกรรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยแล้ว การดำเนินการทั้งหมดอยู่ในกติกากฎหมายบ้านเมือง ซึ่งในวันจับรางวัลจะมีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองปลัดอำเภอผู้ทรงคุณวุฒิและตัวแทนสื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นพยาน เรื่องเงื่อนไขของการร่วมสนุกในครั้งนี้ พิมรี่พายให้ลูกค้าที่ซื้อของและมอบสิทธิ์ตามจำนวน พร้อมยืนยันร่วมสนุกและรอจับชื่อ เนื่องจากเป็นข้อกฎหมายที่คุ้มครองผู้บริโภคต้องสมัครใจที่จะเข้าร่วม เธอจะจับรางวัลทั้งหมด เจ็ด ครั้ง เริ่มครั้งแรกวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน หกห้า และแจกเสาร์ต่อๆไปจนครบ เจ็ด ครั้ง งานนี้ต้องไปลุ้นกันว่าใครจะโชคดีคว้ารางวัลไปครอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ